เอาละฮะในที่สุด Skibidi Toilet Zombie Universe ตอนที่ สิบแปด ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับ แล้วต้องขอบอกเลยว่าตอนนี้คุณ Monster Up จัดหนักจัดเต็ม โชว์พลังของพี่แดงผู้เดินทางข้ามมิติ แบบเต็มพิกัดจนแทบจะไม่มีกักและถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up เปิดมาในตอนนี้จะเป็นฉากเดิมกับตอนที่แล้ว ที่ตัวของพี่แดงผู้เดินทางข้ามมิติ ได้โผล่มาช่วยพี่คิริโตะเอาไว้ โดยผมจะขอเรียกพี่แกว่าพี่แดงถือขวานไปก่อนละกันนะครับ เพราะว่าในตอนนี้ยังไม่มีใครยืนยันได้เลยครับว่าพี่แกในชื่ออะไร ด้วยการปรากฏตัวของพี่แดงที่มากระทันหันทำให้เจ้าซอมบี้ทีวีเดโมกอร์กอนยืนอึ้งไปพักหนึ่งครับก่อนที่มันจะคำรามออกมา แล้วก็ได้เริ่มโจมตีใส่พี่แดงด้วยหน้าจอของมัน แต่ด้วยความพลิ้วของพี่แดงทำให้พี่แดงหลบได้แบบชิวๆไปเลยครับ แต่เจ้าเดโมกอร์กอนก็ไม่ยอม จัดการโจมตีมาอีกหนึ่งที ซึ่งพี่แดงก็หลบได้แบบพลิ้วๆก่อนจะชาร์จขวานและโจมตีเข้าใส่เต็มๆตั้มเรียกได้ว่าลงไปนอนกองกับพื้น ซึ่งพี่แดงถือขวานก็ดูเหมือนจะเห็นโอกาส เลยใช้จังหวะนี้ชาร์จขวานอีกหนึ่งที และทุบลงพื้นอย่างจัง ก่อนจะเกิดระเบิดไฟขึ้น แบบท่วมหน้าจอไปเลย พี่คิริโตะของเราก็ถึงกับต้องเอามือมาบังกันเลยทีเดียวครับ แล้วไฟแรงขนาดนี้พี่คิริโตะไม่โดนได้ไงวะเนี่ยรอดเฉย ผู้คนแห่งเจเนซิสศัตรูของพวกท่านไม่ใช่กลุ่มพันธมิตร แต่เป็นไวรัสต่างหาก พวกท่านต้องร่วมมือกัน เพื่อชัยชนะ โอ้โห พี่แดงประกาศก้องกลางเวทีเลยครับ แล้วผมบอกเลยว่าอย่างเท่ โดยที่พอพูดจบ พวกพี่หุ่นยนต์ของสปีกเกอร์แมนก็ได้โดดลงมากลางเวทีแล้วแหละครับ เรียกได้ว่าถ้าใช้ซอมบี้แล้วมันสู้ไม่ได้ ตัวเองก็ลุยเองเลยละกัน ซึ่งในตอนนี้พวกพี่สปีกเกอร์แมนก็เหมือนจะพูดด้วยการส่งคลื่นเสียงด้วยครับ เราลำโพงต่างหากที่จะรอดจากสงครามนี้ พอพี่แดงถือขวานได้ยินแบบนั้น สงสัยการเจรจาจะล้มเหลว พี่แกก็เลยหันมามองหน้าพี่คิริโตะไปหนึ่งทีก่อนจะใช้มือเปิดประตูวาร์ป โดยที่ตัวของพี่คิริโตะก็จะรีบเข้าไปทันที โดยที่พอเข้ามาถึงที่นี่เหมือนจะเป็นห้องควบคุมอะไรสักอย่างครับ โดยที่เราจะได้เห็นลูกแก้วที่เก็บมาจากปืน เอ็กซ์ แปด อีกด้วย พี่คิริโตะก็ไม่รอช้า คว้าเก็บไปอย่างรวดเร็ว และพี่คิริโตะก็จะหันไปมองที่จอคอม ซึ่งเราจะได้เห็นยูทูบเบอร์ตรงนี้ สาม คนเลยครับ โดยจะมีคุณจัสโคซี่ คุณอาโฮย และคุณแชตเตอร์บ็อกซ์ โดยจอข้างล่างจะมีคำว่าไททันอยู่ด้วย ส่วนทางขวาจะมีคำว่าคอหนึ่ง คอสอง คอสาม และคอสี่ ซึ่งคอสองจะมีคำว่าเจเนซิสอยู่ด้านบนอีกด้วย โดยที่ผมไม่มั่นใจว่าคอสองที่เป็นเจเนซิสนี้อาจจะหมายถึงจักรวาลนี้ก็ได้มั้งครับ ส่วนตรงคอหนึ่งด้านบนจะเขียนว่า เฮเฟสทัส ซึ่งอันนี้มันก็คือชื่อปืน เอ็กซ์ สิบแปด แบบเต็มๆนั่นเอง ส่วนคอสาม คอสี่ยังไม่รู้ฮะ มันยังเขียนว่า not detected ครับ แต่จุดที่พี่คิริโตะสนใจที่สุดก็คือจอตรงกลาง ที่มีเขียนว่าไททัน พร้อมกับจุด mark ตำแหน่งว่าไททันอยู่ที่บริเวณไหนด้วย พอได้ข้อมูลของไททันมาแล้ว พี่คิริโตะก็จะหันกลับไปด้านหลัง ก็จะได้พบกับ exosuit ของพวกสปีกเกอร์แมนอยู่พอดี พี่แกก็ไม่รอช้าครับ เดินขึ้นไปใส่ชุดทันที โดยในฉากใส่ชุดนี้ เราจะได้เห็นนาฬิกาอยู่ด้านบนด้วย จะบอกเวลาว่าเป็นเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที หลังจากนั้นเมื่อพี่คิริโตะใส่ชุดเสร็จพี่แกก็จะโดดลงมา แต่ว่า timing นั้นพอดีเป๊ะ มี Speakerman คนหนึ่งเดินเข้ามาห้องนี้พอดีพร้อมกับ jetpack ด้วยครับ และพี่ Speakerman คนนี้ก็ดูจะอึ้งนิดนึง ก่อนจะรีบกดปุ่มสัญญาณเตือนภัย ซึ่งพี่คิริโตะก็มือไว เดินเข้าไปต่อยทันที แต่ไม่รู้ว่าพี่แกหมั่นไส้หรือลืมตัวนะครับว่าพี่แกใส่ exosuit อยู่ ต่อยซะกระเด็นไปเลย น่าจะเจ็บน่าดูเลยนะครับนั่น แถม jetpack ก็ตกลงมากองกับพื้นแล้ว งานนี้ก็หวานหมูสิครับ พี่คิริโตะก็หยิบมาใส่ทันที พอได้อุปกรณ์มาครบ พี่แกก็เดินเข้าทะลุวาร์ปกลับมายังสนามประลองอีกครั้ง และพอกลับมาถึง หุ่นยนต์ตัวใหญ่ของพี่สปีกเกอร์แมนก็กระเด็นลอยมาปาดหน้าพี่คิริโตะแบบห่างจากหน้าไปแค่นิดเดียวเท่านั้นปั๊ม เสียงหุ่นยนต์ที่ชนกับขอบ arena ดังลั่นไปทั่วทั้งลานประลองเลย โดยที่พี่คิริโตะก็จะหันไปมองพี่แดงถือขวาน ที่ตอนนี้กำลังสู้กับหุ่นอีกตัวอยู่ และพี่แดงก็ได้โชว์พลังเทพ ใช้พลังเปิดประตูวาร์ปรับเท้าของเจ้าหุ่นยนต์ที่กำลังจะเหยียบพี่แดง แล้วไปโผล่อีกทีข้างหลังของพี่แกเลยครับ ก่อนที่พี่แกจะปิดวาร์ปและหักขาหุ่นยนต์นั้นขาดไปเลย แต่เจ้าหุ่นยนต์สปีกเกอร์แมนก็ยังไม่ยอมแพ้ เพราะว่ายังเหลือแขนอยู่ ก็เลยต่อยซัดหน้าพี่แดงไปหนึ่งที แต่พี่แดงเอาประตูมิติมาขวางเอาไว้ได้ ก่อนจะเปิดประตูมิติอีกอันทำให้หมัดนั้นสวนกลับไปใส่หน้าของตัวมันเองซะอย่างนั้นตั้ม โดนเต็มๆเลยนะครับพี่หุ่นยนต์ โดยที่บริเวณด้านบนก็จะมีพี่สปีกเกอร์แมนที่ขี่บอร์ดลอยอยู่ด้วย จังหวะนี้พี่แดงไม่รอช้า ใช้พลังวาร์ปของเขาวาร์ปเสากลางลานประลองให้หายไปในมิติครับ หลังจากนั้นก็เปิดประตูมิติอีกหนึ่งที เพื่อปล่อยเสาที่เขาวาร์ปออกไปนั้นวาร์ปกลับเข้ามา และพุ่งเข้าใส่ตัวของสปีกเกอร์แมนที่ขี่บอร์ดอยู่ตาม โอ้โห โดนขนาดนี้สงสัยจะตุย เมื่อพี่แดงเห็นว่าพี่คิริโตะได้ของกลับมาพร้อมแล้ว พี่แกก็ใช้ขวานผ่ามิติอีกหนึ่งที แล้วบอกให้พี่คิริโตะเข้าไปครับ ซึ่งพี่คิริโตะก็จะเดินเข้าไป แล้วก็จะได้เห็นจักรวาลอีกมากมายเลยแหละครับ ทั้งจักรวาลของคุณดอมสตูดิโอ จักรวาลของคุณแม็กซิดี้ ของคุณเวอร์แลนซ์ ของคุณโนสกิลครัช และยูทูบเบอร์อีกหลายท่านเลย มีทั้งคุณเชสซิ่งสกายเลอร์ ส่วนท่านนี้ผมไม่มั่นใจครับ ผมลองไปหาแล้วแต่หาไม่เจอ มีคุณโบรเกมเพย์แถมยังได้เห็นไททันของแต่ละจักรวาลอีกด้วยนะ มีทั้งไททันคอกแมน ไททันคาเมล่าแมน สองพันเก้าสิบเก้า ไททันคอมพิวเตอร์แมน โอ้โห เต็มไปหมดเลยแหละครับ โดยหลังจากนั้น พี่คิริโตะจะถูกวาร์ปมายังสถานที่อีกสถานที่หนึ่งเลย โดยจะมีซากปรักหักพังและไฟลุกไหม้เต็มไปหมด ซึ่งพี่คิริโตะก็จะหันกลับไปมองประตูวาร์ป แต่ว่าประตูวาร์ปที่ถูกผ่ามิติออกมา ตอนนี้ก็หายแวบไปกับตาแล้วแหละครับ หลังจากนั้นพี่แกก็เลยหยิบ iPad ขึ้นมา และกดส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือทันที พอหลังจากกดเสร็จแผ่นดินก็เริ่มไหว ที่มาพร้อมกับเสียงที่เราคุ้นเคย ใช่ครับ ไททันดิวแมนนั่นเองตั้ม ไททันดิวแมนระเบิดพื้นขึ้นมา และใช่ครับ นี่ไม่ใช่ไททันดิวแมนธรรมดา แต่นี่มันไททันดิวแมนร่างซอมบี้ไอ้บ้าเอ้ย แสดงว่าสิ่งที่ผมกล่าวเอาไว้ ว่าพี่ไททันดิวแมนกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว มันกลายเป็นความจริงไปซะได้ครับ ไม่ โอ้พี่ไททันดิวแมนเป็นซอมบี้ไปแล้วจริงด้วย โดยตัวของพี่ไททันดิวแมนร่างซอมบี้จะมีแค่แขนขวาเท่านั้นที่ดูเหมือนเป็นเหล็ก แต่ส่วนที่เหลือของร่างกาย คือบอกเลยครับว่าเละมาก แกนกลางนี่คือมีปากออกมาด้วยอือแย่สุดๆ แถมแขนซ้ายก็มีสว่านผุดออกมาที่ไหล่ แล้วก็มีโซ่พันอีกด้วย โอ้โห มาดูเป็นซอมบี้จริงๆนะครับเนี่ย ตอนแรกนี่ดูเหมือนจะหลอกเราว่ายังไม่เป็นซอมบี้ ก็เล่นชูขึ้นมาแค่แขนขวา ใครจะไปเห็นล่ะครับว่ามันเป็นร่างซอมบี้จริงไหม เมื่อไททันดิวแมนซอมบี้เห็นพี่คิริโตะ พี่แกก็จะเอามือคว้าพี่คิริโตะไป แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มีลำแสงปริศนา ยิงใส่หน้าของพี่ไททันดิวแมนเต็มๆไปเลยแหละครับ อือหือ หน้านี่โยกไปเลย สงสัยจะแรงน่าดู โดยที่พี่ไททันดิวแมนร่างซอมบี้จะหันกลับไปหาคนยิงด้วย แต่ดูเหมือนว่าลำแสงจะมาจากอีกฝั่งครับตั้มโดนไปอีกหนึ่งเมตร โดยที่ตัวของพี่คิริโตะก็สงสัยนะครับ ก็เลยหันไปดูว่าใครยิงมา แต่ก็ยังหาไม่เจอฮะ และในที่สุดกระสุนเม็ดที่สามก็ถูกยิงออกมาอีกรอบ ซึ่งคราวนี้ผู้ที่ยิงมาก็คือเจ้าแอสซิแลนแอสโตร toilet นั่นเองครับ โอ้โห เปิดมาสตาแดงเลย สงสัยจะโกรธที่ดีเทนเนอร์แอสโตร toilet กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Zombie Universe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ